สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้ขออนุญาตเฮ็ดเป็นอาหารฝรั่งนะคะ พี่น้อง เป็นอาหารว่าง อาหารกินเล่นประมาณนี้นะคะ พี่น้อง จะพามาทำโครเกตไก่นะคะ ส่วนผสมต่างๆ ก็จะมีอกไก่หั่นลูกเต๋าค่ะ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กแล้วแต่เราค่ะ หอมใหญ่ค่ะ นมสดค่ะพี่น้อง นมจืดทั่วไปค่ะ 200 มล. ค่ะ แล้วก็อันนี้แป้งอเนกประสงค์นะคะ ยาวเทเอาเลย บ่ได้กะบ่ได้หยังนะคะพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็คือเนยค่ะพี่น้อง เนยจืดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือมันฝรั่งค่ะ ต้มแล้วเรียบร้อยแล้ว บดแล้วเรียบร้อยนะคะ พี่น้อง ยาวสิพามาเฮ็ดซอสขาวค่ะนะคะ มื้อนี้ยาวบ่ได้ให้เบิ่งตั้งแต่ตอนต้มมันนะคะ เพราะว่ายาวย้านมันเสียเวลาค่ะ มาค่ะ ลงมือทำกันเลยค่ะ ละลายเนยให้หายแข็งนะคะพี่น้อง เนยยาวกะเอาเลยเด้อค่ะ บ่ได้มีมาตรฐานอีหยังตายโตเด้อค่ะพี่น้อง อาศัยปากเฮาชิมเอาเด้อจ้ะ พอเนยเริ่มละลายหอมนะคะ ใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะ นี่จ้ะ ผัดหอมใหญ่ให้สุกค่ะ ค่ะ ผัดไปกับเนยนะคะ ส่วนหอมใหญ่กับให้กะเอาคือเก่าค่ะ มักชิ้นจั่งใดก็เฮ็ดตามใจเฮาเลยค่ะ พอหอมใหญ่เริ่มสุกค่ะ ใส่อกไก่ลงไปผัดเลยค่ะ พี่น้อง เมนูนี้มันสิเฮ็ดหลายขั้นตอนเลยค่ะ หลังจากผัดแล้วผสมกับมันฝรั่งแล้ว เราต้องมาปั้นเป็นก้อนแล้วเอามาทอดอีกรอบนึงเด้อค่ะพี่น้อง มันค่อนข้างจะยุ่งยากเยอะ ก็เลยจะเอาแบบสูตรรวบรัด แต่ว่าบ่ให้เบิ่งเบิดนะคะ บ่ให้เบิ่งตั้งแต่แบบตั้งแต่บดมัน ตั้งแต่ต้มมันนะคะพี่น้อง เยอะอย่างมันเสียเวลาค่ะ นะคะ ผัดไก่ให้สุกค่ะ พอไก่เริ่มสุกค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว อันนี้ยาวเฮ็ดสไตล์ไทยเลยพี่น้อง แล้วก็น้ำตาลนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าฝรั่งจริงๆ เขาจะเอาแค่เกลืออย่างเดียวเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้เฮาเฮ็ดให้ถูกปากคนไทยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ให้ไก่เราสุกเต็มที่เลยค่ะ พอไก่เราเริ่มสุกค่ะ ใส่นมจืดลงไป แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเฮาใส่แต่นมนะคะพี่น้อง มันก็จะโจงค่ะ มันก็จะเป็นน้ำใสๆ โจงๆ เมื่อเราเอามาผสมกับมันฝรั่งเราปั้นไม่ได้ค่ะ เฮาก็จะตัดความโจงโดยการใส่แป้งอเนกประสงค์ค่ะ การใส่แป้งด้วยค่ะ ให้ค่อยๆใส่ด้วยค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าเทใส่ทั้งถ้วยเลยนะคะ ค่อยๆทยอยใส่ โอ้ พี่น้องฝนตก อาจจะได้ยินเสียงฝนรินใส่หลังคานี่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปเรื่อยๆจนกว่าซอสขาวเราจะหนืดจนพอปั้นได้อะค่ะ เอาง่ายๆค่ะ ใส่ลงไปอีกหน่อยนึงค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ผัดแป้งให้สุกค่ะ พอแป้งเริ่มสุกค่ะ ก็ชิมรสนะคะพี่น้อง ชิมรสที่เราปรุงไว้นี่ค่ะ ว่ารสชาติเป็นจังไดค่ะ โอเคแล้วค่ะ เพราะว่าเขาจะกินกับซอสมะเขือเทศอยู่นะคะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ เอาผสมกับมันฝรั่งแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะพี่น้อง คนไปเรื่อยๆค่ะ ให้เข้ากันอย่างนี้เลยค่ะ พอคนเข้ากันดีแล้วค่ะพี่น้อง ผึ่งไว้ให้หายร้อนละค่ะ แล้วก็ค่อยปั้นเป็นก้อนชุบกับเกล็ดขนมปังทอดนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยมาทอดกันอีกรอบนึงจ้า ค่ะพี่น้อง หลังจากมันฝรั่งที่เฮาผสมไว้หายร้อนแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวก็จะมาชุบแป้งทอดให้ดูค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือไข่ไก่ค่ะ ตีไว้สองฟองค่ะ ก็จะมีเกล็ดขนมปังค่ะ แล้วก็แป้งทอดกรอบค่ะ ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ แป้งที่เฮาแบ่งไว้นะคะ เป็นก้อนๆกลมๆนะคะ แล้วก็เอามากลิ้งนี่ค่ะ กลิ้งกับแป้งทอดกรอบด้วยค่ะพี่น้อง แบบนี้เลยค่ะ เฮามักก้อนใหญ่ก้อนน้อยให้พี่น้องสามารถกะเอาได้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เอามาชุบกับไข่ นี่ค่ะพี่น้อง ที่เยาบอกว่ากว่าสิได้แต่ละเมนู กว่าจะออกมาแต่ละอย่างเนาะค่ะ ขออนุญาตใช้มือค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาใส่ถุงมือ มันจะติดกับอยู่ในถุงมือเบิดน่ะนะคะพี่น้อง นะคะ ชุบเกล็ดขนมปังไว้ นี่ค่ะ มักเกล็ดใหญ่เกล็ดน้อยซุบไว้เลยค่ะ ส่วนมากเยาเฮ็ดคนเดียวนะคะ เยาก็จะทำไปแล้วทอดไปด้วยนะคะ อันนี้เยาทำให้ดูแค่สองก้อนก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวสิไปทอดให้เบิ่ง ทอดให้เบิ่งก็สิชุบไปนำ ทอดไปนำเรื่อยๆนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ บ่ยุ่งยากปานใดดอกค่ะ แต่ว่ากว่าสิได้กินมันก็คือว่าล่ะค่ะพี่น้อง แล้วก็ตามจากนั้นก็ชุบไข่ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ มากับเกล็ดขนมปังค่ะ เกล็ดขนมปังต้องใหม่ๆเด้อค่ะพี่น้อง มันค่อยสิแซ่บ มันค่อยสิกรอบนะคะ ถ้าเอาไว้โดนมันสิมีโตมอดนะคะ หรือว่ามันจะหืนไม่อร่อยค่ะ แบบนี้เลยค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเยาเฮ็ดไปเรื่อยๆก่อนจ้า พอเยาเฮ็ดได้แค่สี่ก้อนก่อนนะคะพี่น้อง เอาให้เบิ่งกันค่ะ เราก็มาทอดกับน้ำมันที่ร้อนปานกลางเลยค่ะ ถ้าร้อนแฮงเกินไปเกล็ดขนมปังเฮาสิไหม้ค่ะพี่น้อง ค่ะ ทอดไปเรื่อยๆ จนเหลืองกรอบทั้งสองด้านนะคะพี่น้อง ตักขึ้นกินกับซอสมะเขือเทศนี่แหละค่ะพี่น้อง โครเกต์ไก่นะคะ เมนูที่แบบว่าบ่มีหยังมากมายนะคะ แต่มันหลายขั้นตอน จักว่าทอด ว่าต้ม จักว่าบด ว่าปั่นนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ คลิปที่เยาเคยเฮ็ดแบบละเอียดสุดๆเลย เคยลงไว้อยู่ด้วยค่ะพี่น้อง อันนี้เยาเอาแบบรวบรัดตั้งแต่แบบว่า ตอนต้มมันก็บ่ได้ให้เบิ่งนะคะ ตอนปั่นก็บ่ได้ให้เบิ่ง เพราะว่าเยาคิดว่ามันจะเป็นคลิปยาวเกินไปที่บ่มีอันนี้ปานใดนะคะ ก็เลยปั่นแบ่งไว้จังซี่นี่นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ แบ่งไว้จังซี่ แล้วเฮาค่อยมาปั่นกินกับขนมปัง กับเกล็ดขนมปังแล้วก็แป้งนะคะพี่น้อง แค่นั้นแหละค่ะ นี่ค่ะ ทอดออกมาเหลืองๆ ข้างในก็จะเป็นมันฝรั่งหอมๆ แซ่บๆ ค่ะพี่น้อง เยามักๆ กินค่ะ นะคะ กินกับซอสมะเขือเทศอร่อยสุดๆ ค่ะ นี่ค่ะ ทอดไปเรื่อยๆ อย่าให้ไฟแฮงเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง พลิกไปพลิกมาเหลืองสวยกรอบ น่ากินมากๆ เลยนะคะ เดี๋ยวเยาทอดให้สุกสี่ก้อนนี้ก่อนค่ะพี่น้อง ให้เบิ่งส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวที่เหลือสิทอดต่อไปค่ะ เอาละค่ะ เอาขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ทอดใหม่ๆ กรอบๆ เลยค่ะ โครเกต์ไก่นะคะพี่น้อง แล้วก็น้ำมันนะคะ เอากระชอนซ้อน ช้อนพวกที่เป็นเกล็ดขนมปังออก ว่าซั่นมันสิไหม้ ถ้าเฮาทอดก้อนต่อไปมันจะมาติดม้วนนี่นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตทอดให้มันแล้วแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวสิจัดใส่จานให้เบิ่งค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ โครเกต์ไก่หรือมันฝรั่งผสมไก่นะคะ คลุกเกล็ดขนมปังทอดค่ะพี่น้อง เป็นอาหารฝรั่งนะคะ ค่อนข้างสิยุ่งยากหลายขั้นตอนนะคะพี่น้อง แต่ข้อดีของเขาคือไม่ต้องปรุงอะไรที่มากมาย ใส่แต่เกลือ ผงปรุงรส หรือว่าใส่ซีอิ๊ว ใส่หยังไปแค่นี้พอ ที่จริงถ้าฝรั่งแท้ๆ ใส่แต่เกลือนะคะ แต่เยาใส่น้ำตาลลงไปนำค่ะ ทอดกรอบๆ ชุบกับเกล็ดขนมปังนี่ค่ะ เนื้อข้างในมันจะเป็นจังซี่นะคะพี่น้อง มักไก่หลายๆ ก็ใส่ได้หลายๆ เลยค่ะ กินกับซอสมะเขือเทศตอนเช้าๆ หรือเป็นอาหารว่างก็ได้นะคะพี่น้อง เฮ็ดให้ลูกเต้าเหล่าหลานเฮากินก็ได้นะคะ แต่หากจะยุ่งยากแหน่จักนิดนึงนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ ด้วยค่ะพี่น้อง มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ ให้เบิ่งเป็นแบบว่าเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่มักแบบนี้ก็บ่ต้องเฮ็ดต้องหยังก็ได้ดอกค่ะพี่น้องนะคะ เบิ่งเพื่อผู้ใดอยากเฮ็ดตาม หรือว่าผู้ใดอยากเอาไปต่อยอดขายก็สามารถเฮ็ดได้ค่ะ โครเกตไก่จ้า